ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
เบื้องลึกผบ.ทบ.ดึงตัวตึงโฆษกคสช.ยุคบิ๊กตู่กลับกองทัพปรับทัพขยับสู้ศึกชายแดนเดือดรัฐบาลอิงล้มเหลวนับถอยหลังจากที่มีการรายงานค่ะถึงการขยับปรับเปลี่ยนภายในกองทัพท่ามกลางสถานการณ์ชายแดนค่ะที่ก็มีความเคลื่อนไหวในหลายประเด็นซึ่งก็กำลังเป็นที่จับตาโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศเพื่อนบ้านที่มีการลุกล้ำอธิปไตยแต่ฝ่ายบริหารอย่างรัฐบาลดูเหมือนว่าจะไม่มีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะที่ทำให้เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีการรายงานข่าวว่าพลเอกพนาแคล้วปอทุกผู้บัญชาการทหารบกได้มีการลงนามคำสั่งแต่งตั้งพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือว่ากอรมน ให้มาเป็นโฆษกกองทัพบกทั้งนี้รายงานระบุว่าเพื่อช่วยประสานงานกับเหล่าทัพอื่นๆและยกระดับเพิ่มศักยภาพในการประชาสัมพันธ์ของกองทัพบกส่วนรองเป็กพันเอกธีรัตน์สมบัติศิริโฆษกกองทัพบกรุ่นน้องเตรียมทหารที่ 31 ขยับมาเป็นรองโฆษกกองทัพบกส่วนพลตรีค่ะเป็นรุ่นพี่เตรียมทหาร 30 และเป็นพลตรีแล้วนอกจากนี้รายงานยังมีการเปิดเผยว่าพลเอกพนาเป็นนายทหารที่มักจะไม่ค่อยชอบออกสื่อหรือให้สัมภาษณ์จึงต้องการให้พลตรีวินไทยมาเสริมทีมโดยย้ำให้มีการช่วยประสานงานกันอย่างไรก็ตามทีมข่าว The Critics ค่ะได้มีการตรวจสอบและก็จะพาย้อนไปทำความรู้จักค่ะกับพลตรีวินไทยหรือว่าเสตอตอีกครั้งกับบทบาทที่ผ่านมานั้นเมื่อวันที่ 10 กันยายน ปีพ.ศ. 2565 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้มีการเผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี 2 ฉบับโดยมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการซึ่งทั้งสองฉบับค่ะมีผลตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 เป็นต้นไปประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องให้นายทหารรับราชการมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายทหารรับราชการสนองพระเดชพระคุณรวม 765 รายอาทิพันเอกวินไทยสุวารีโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกอรมนและอดีตโฆษกกองทัพบกและโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.เป็นพลตรีตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิทบ.ขณะที่บทบาทความเคลื่อนไหวของเซตอสในทางด้านการเมืองเป็นที่จดจำอย่างยิ่งหากย้อนไปค่ะในปีพ.ศ. 2553 ที่มีการตั้งศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือว่าสอช.ส่งผลให้บทบาทของโฆษกกองทัพบกอย่างพันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดหรือว่าเสไก่อูที่รับบทโฆษกสอช.ในช่วงนั้นก็โด่งดังขึ้นมาในชั่วข้ามคืนต่อมาเมื่อปีพ.ศ.
2557 ประเทศไทยค่ะอยู่ภายใต้กฎอัยการศึกที่นำโดยกองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติหรือว่ากอรส.สมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้บัญชาการทหารบกและสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นภายใต้กฎอัยการศึกก็คือการประกาศแถลงการต่างๆจากกอรส.ที่ผู้คนในสังคมต่างก็มีการจับจ้องว่าใครจะรับหน้าที่เป็นผู้อ่านแถลงการเหล่านั้นก็ปรากฏว่าผู้ที่มารับหน้าที่นั่นก็คือเสตอตพันเอกวินไทยสุวารียศในขณะนั้นซึ่งผู้คนค่ะก็คุ้นเคยกันในบทบาทสมเด็จพระเอกาทศรสจากหนังตำนานสมเด็จพระนเรศวรสำหรับพลตรีวินไทยเกิดเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2512 มีพี่น้องทั้งหมด 3 คนจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนอักษรเจริญและระดับมัธยมจากโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยเสตอตเริ่มเข้าสู่เส้นทางของชีวิตทหารด้วยการสอบเข้าเรียนที่โรงเรียนเตรียมทหารโดยเป็นเตรียมทหารรุ่นที่ 30 หลังจากนั้นค่ะก็เข้าศึกษาต่อณโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าเป็นนักเรียนในร้อยจปร.รุ่นที่ 41 เสตอตค่ะเป็นนายทหารที่เติบโตมาในเหล่าปืนใหญ่โดยเริ่มเข้ารับราชการในตำแหน่งรองผู้บังคับตอนเรดาร์สปพอทบ2จากนั้นก็เป็นผู้บังคับหมวดกองร้อยทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 1 รักษาพระองค์รองผู้บังคับกองร้อยทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 1 รักษาพระองค์ต่อมาข้ามไปช่วยราชการในตำแหน่งนายทหารคนสนิทรองผู้บังคับการทหารบกและนายทหารคนสนิทผู้บัญชาการทหารสูงสุดระหว่างปีพ.ศ. 2542 ถึง 2544 ซึ่งนั่นก็คือการเป็นนายทหารคนสนิทของพลเอกสำเภาชูศรีระหว่างดำรงตำแหน่งรองผบ.ทบ.และผบ.สส.หลังจากพลเอกสำเภาเกษียณอายุราชการเสตอตค่ะก็มาเป็นหัวหน้าศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 1 รักษาพระองค์ก่อนที่จะไปประจำโรงเรียนเสนาธิการทหารบกเป็นนายทหารยุทธการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 9 แล้วก็ข้ามมาประจำกองกิจการพลเรือนกองทัพภาคที่ 1 เป็นผู้ช่วยอำนวยการกองข่าวกองทัพน้อยที่ 1 และก็ขึ้นดำรงตำแหน่งรองโฆษกกองทัพบกจากนั้นปีพ.ศ. 2554 ซึ่งก็พบว่าเสตอตมีบทบาทในการตอบโต้และมีการออกมาชี้แจงหลายประเด็นหลายกรณีจากกลุ่มคนเสื้อแดงหรือว่ากลุ่ม3นิ้วเครือข่ายพรรคส้มในปัจจุบัน
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ